ครับวันนี้เราก็จะมาทำ กะทิใบเหลียงนะครับแต่เราไม่มีกะทิเราก็ใช้นมแทนนี่ ครับ ก็ได้ใบเหลียงมาจากใต้เนาะได้มาจากชุมพร นะครับใส่ลงไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดง แล้วก็ตามด้วย กะปินะครับ กะปินี่ฮะ1ช้อนไป นะครับ นี่นะ ตามด้วยกะปิ อันนี้ลุงพงษ์ไม่ได้กินนานแล้วนะครับเพราะว่าที่บ้าน ก็คือเคยปลูกต้นเหลียงไว้แล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ไก่มาจิกนะครับเรียบร้อยเลยก็ไม่ได้กินนะครับ อันนี้ ถ้าเราอย่างนี้นะครับ ให้เดือด คือนมมันหวานอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นนมจืดเราต้องเติมน้ำตาลนะครับ ใส่ นี่ไปเดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนเนาะ เมื่อเริ่มเดือดแล้วนะครับ นะของลุงพงษ์ก็จะใส่ใบเหลียงลงไปนะครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยทั้งก้านนะเพราะว่าชอบกินแบบรูดก้านเนาะ ใส่แบบนี้ แต่ถ้า น้ำน้อยไปก็คือกะทิเพิ่มก็ได้แล้วก็ ใส่น้ำเติมลงไปนะครับนี่ ครับ ใส่ลงไปเลย คอยน้ำเดือดนะครับ นี่ ชอบมากครับเมนูเนี้ยกินกับน้ำพริกกะปิกินกับ คั่วกลิ้งนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะออกมาประมาณนี้หน้าตานะครับ นะ เดี๋ยวคอยน้ำเดือดก่อนนะครับ ถ้ากินทั้งก้านจะออกมันๆนะครับหรือว่าถ้าใครจะรูด นะครับ เอาก้านออกเอาเฉพาะใบมันก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองชิมอีกทีนึงนะครับเพราะว่า แล้วแต่รสชาติเราก็ปรุงตามชอบนะครับไอ้นี่รสชาติแบบนี้จะออก หวานนะครับหวานมันเค็มนะครับ เค็มน้อยเค็มมากก็ว่ากันไปนะครับ ผักใบเขียวนี่คลอโรฟิลสูงอยู่แล้วนะครับ เริ่มได้ เดี๋ยวเติมน้ำปลาสักหน่อยนะครับ เราก็ปรุงตามใจชอบนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเติมน้ำปลาหน่อย เพิ่มความหอมนะครับ เมนูนี้ใครมีกุ้งก็ใส่ได้นะครับ แต่ลุงพงษ์ก็พอดีวัตถุดิบมีเท่านี้เนาะก็เอาเท่านี้ไป แต่ต้นตำรับก็จะประมาณนี้นะครับ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ เนี่ยต้องมีซดน้ำนิดหนึ่งนี่ สุดยอดมากครับท่านผู้ชมได้แล้วครับปิดแก๊สเลยนี่ นะครับ สุดยอดมาก อ๋อไอรินเนี่ยอยู่กับเปิ้ลครับที่บาทขายสับปะรดครับ ครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นเมนูคั่วกลิ้งนะครับคั่วกลิ้งแล้วก็จะได้ เครื่องนะครับมาจากชุมพรนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ หอมกระเทียมขมิ้นนะครับ นี่ แล้วก็พริกนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันก่อนนะครับท่านผู้ชม ใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ นะ ใส่นิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ เครื่องแกงนะครับพริกแกงคั่วกลิ้ง นะครับใส่ไปก็เผ็ดมากผมลองชิมดูแล้วนะใส่ไปแค่ช้อนเดียว นะครับ คั่วให้สุกนะครับ ให้หอม แล้วก็ เติมน้ำสักหน่อย ผมชอบใส่น้ำมันนิดเดียวเนาะ ทีนี้ เราก็ใส่ หมูเข้าไปนะครับเป็นหมูสับ นะครับนี่ หมูสับเข้าไปนะครับ แล้วก็รวนหมูให้สุกนะ ก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เครื่องเขาใส่กะปิมาแล้วนะครับ แต่ถ้า บางทีเขาโขลกเครื่องนะครับ ถ้าเราโขลกเครื่องเองนะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้โขลกเครื่องเองเนาะ เพราะว่า ฝากมาให้ที่ชุมพรนะครับ ก็เครื่องเขาใส่กะปิไปแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้ายังไม่ใส่เราก็ใส่กะปิเพิ่มเข้าไปนะครับ คั่วกลิ้งก็จะรวนให้หมูสุกรวนให้แห้งเลยนะครับ เครื่องแกงนี่เผ็ดมากนะครับ นี่น้ำต้องแห้งกว่านี้นะครับ ครับเราก็ใส่น้ำตาลไป ตามที่เราชอบนะครับ อันนี้เราก็ปรุงตามเราชอบเลย นะครับ นะครับ ก็ตามด้วยน้ำปลา นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูครับ ได้โอเคเลยท่านผู้ชม สุดยอดมาก นี่สุดยอดสุดยอดเลย นะครับ เสร็จแล้วเราก็โรย นะครับ มะกรูดซอย นะครับ นิดนึงโอเคเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปครับกินข้าวกัน แล้วถ้ามีลูกโดดก็ใส่ไปนะครับ นี่นะ โอเคเรียบร้อยครับไปครับกินข้าวกัน